สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง One One Asia ไปติดตามความคืบหน้ากิจการอวกาศของไทยกันบ้าง ล่าสุดนะครับ รัฐบาลเดินหน้ากิจการอวกาศ เตรียมส่งดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทย ขึ้นสู่อวกาศต้นปี 2566 ระบุถือเป็นความก้าวหน้าด้านพัฒนากิจการอวกาศของไทย พร้อมลั่นผลักดันส่งเสริมการสร้าง และการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2565 นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า รัฐบาลได้ขับเคลื่อนการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประเทศไทยและประชาชนทุกกลุ่มใช้ประโยชน์จากดิจิทัลได้อย่างสูงสุด ความคืบหน้าล่าสุดการพัฒนาดาวเทียมเล็ก THEOS 2 ตามนโยบายของรัฐบาล ที่พัฒนาโดยวิศวกรดาวเทียมชาวไทยกว่า 20 คน จากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ หรือจิสด้า ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างดาวเทียมจากประเทศอังกฤษ เป็นเวลากว่า 2 ปี ได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบระบบดาวเทียม ณ ศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียม อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก่อนส่งขึ้นสู่อวกาศในต้นปี 2566 สำหรับดาวเทียมเล็ก THEOS 2 เป็นดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทย มีน้ำหนัก 100 กิโลกรัม พร้อมด้วยระบบเซ็นเซอร์ และกล้องถ่ายภาพ ประกอบด้วย กล้องถ่ายภาพโลก กล้องถ่ายภาพดาวเทียม อุปกรณ์วัดสนามแม่เหล็กโลก อุปกรณ์วัดการเคลื่อนไหว อุปกรณ์วัดความเข้มของแสงอาทิตย์ และอุปกรณ์ GPS สามารถบันทึกภาพที่มีรายละเอียดประมาณ 1 เมตรต่อพิกเซล เมื่อส่งขึ้นสู่อวกาศแล้วจะโคจรรอบโลกวันละ 13-14 รอบ และผ่านประเทศไทย 3-4 รอบต่อวัน ถือเป็นความก้าวหน้าด้านพัฒนากิจการอวกาศของไทย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม บริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด สมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจว่าด้วยการสร้างความร่วมมือด้านการวิจัย และพัฒนาทดสอบชิ้นส่วนอากาศยาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบิน และอวกาศของประเทศไทย โดยมีระยะเวลาดำเนินงาน 3 ปี ภายใต้กรอบความร่วมมือของพันธมิตรทั้ง 4 หน่วยงาน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศเพื่อการพึ่งพาตนเอง ลดการนำเข้า และเพิ่มความสามารถการแข่งขันในตลาด โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นางสาวรัชดากล่าวอีกว่ารัฐบาลมุ่งมั่นผลักดันส่งเสริม การสร้างและการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน บริภัณฑ์ภาคพื้น และอุปกรณ์สนับสนุนการซ่อมบำรุงอากาศยาน เพื่อสนับสนุนการซ่อมบำรุงอากาศยาน พร้อมกับการสนับสนุนจากห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานในการทดสอบชิ้นส่วน และให้การรับรองคุณภาพความปลอดภัยในการใช้งานตามมาตรฐาน AS9 100D ทำให้ผู้ใช้งานมีความเชื่อมั่นในคุณภาพ และความปลอดภัยในชิ้นส่วนอากาศยานที่ผลิตภายในประเทศ รวมทั้งกระตุ้นความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในการใช้ประเทศไทย เป็นฐานการประกอบธุรกิจการบินและอวกาศ ครับการลงทุนด้านกิจการอวกาศ หากดูผิวเผินอาจจะมองว่า สิ้นเปลืองไร้ประโยชน์ แต่ระยะยาวจะมีประโยชน์อย่างมาก ทั้งในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี ลดการนำเข้า และเพิ่มความสามารถการแข่งขันในตลาด ตลอดจนการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อนานาชาติ รวมทั้งการยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจ เพิ่ม GDP แบบก้าวกระโดด เพื่อหนีกับดักรายได้ระดับกลางอีกด้วยครับ